ดอกไม้เก็บไว้ใต้หมอน เข้านอนหลับตาฝันดี หัวใจเล็กๆดวงนี้ เก็บความดีเอาไว้มากมาย ลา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 
ดอกไม้ ใต้หมอน ดอกไม้ ใต้หมอน
สวัสดีค่ะ พบกับพี่อิงและรายการดอกไม้ใต้หมอน รายการที่จะพาน้องๆไปทำความดีในทุกรูปแบบเลยค่ะ น้องๆคิดว่าห้องอะไรกว้างที่สุดคะสำหรับพี่อิงนะคิดว่าเป็นห้องสมุดค่ะ ไม่ใช่เพราะห้องสมุดมีขนาดกว้างนะคะ แต่เป็นเพราะว่าในห้องสมุดเนี่ยมีหนังสืออยู่มากมายเลยค่ะ และหนังสือแต่ละเล่มนะคะ ก็เหมือนเป็นประตูค่ะ ที่จะพาน้องๆไปสู่โลกกว้างอย่างไม่รู้จบเลยค่ะ และวันนี้ค่ะมีน้องๆกลุ่มหนึ่งนะคะ อยากจะมาทำความดีเกี่ยวกับห้องสมุดด้วยค่ะ ไปรู้จักพวกเขากันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงณัฐนา คูวงศ์วัฒนาเสรี ชื่อเล่นชื่อเกณฑ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงปารมีมาแก้วกับเพชรชื่อเล่นชื่อลูกหมูค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายกิตนะสอนจันทร์หนองกุลชื่อเล่นชื่อบารับ
เวลาว่างชอบทำอะไรกันบ้างครับ
เวลาว่างเล่นฟุตบอล โอ้ทั้งควายทั้ง เหี้ยยาก แมนยู ก็มันมีตัวเก่าๆเยอะ เฮ้ย
สะสม แมกเนตเต็มเลย นี่ไง ของป๊าด้วย พ่อซื้อมาให้ตอนไปฮ่องกง นี่รูปหนูตอนเด็กๆ เด็กมากๆเลยด้วย
นี่คือหนังสือที่ลูกหมูชอบมาก อันเนี้ยป.4 ป.5 ยังเด็กอยู่ นี่ผู้ใหญ่แล้วอ่านแบบนี้ ต้องเป็นนิยายลึกลับเท่านั้น นี่ สยองมาก มีเรื่องนี้แนะนำเลย ฤดูร้อนซ่อนเงา อ่านยังไม่เข้าใจเลยอ่ะ <laughs> มันน่ากลัวดีหนูชอบ
แล้ววันนี้สามเพื่อนซีจะมาทำความดีอะไรกันครับ
พวกเราชาวเลิฟบุ๊กจะช่วยกันพัฒนาห้องสมุด
น้องเกณฑ์น้องลูกหมู และน้องบาส รวมตัวกันโดยใช้ชื่อกลุ่มว่าชาว Love Book เพื่อปฏิบัติการทำความดี โดยจะช่วยกันพัฒนาห้องสมุดของหมู่บ้านครับ
ญาติของคุณป้าน่ะดีใจที่ลูกหลานได้กระทำความดีนะคะ ให้กับหมู่บ้านนะคะ ดีกว่าไปเล่นที่ไม่มีประโยชน์นะคะ
ด้วยความที่ห้องสมุดของหมู่บ้านนะคะ มีหนังสือน้อยและไม่ค่อยน่าสนใจค่ะ น้องเกณฑ์น้องลูกหมูและน้องบาสค่ะเลยรวมตัวกันนะคะ ใช้ชื่อกลุ่มว่าชาว Love Book มาร่วมกันทำความดีนะคะ โดยการขอรับบริจาคหนังสือจากคนในหมู่บ้านค่ะ เพื่อมาใช้ในห้องสมุด ในชื่อตอนที่ว่าห้องสมุดสุดที่รักค่ะ และตอนนี้นะคะอิงก็มาถึงห้องสมุดของหมู่บ้านของน้องทั้ง 3 คนแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปเจอกับพวกเขาข้างในเลยดีกว่าไปค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องลูกหมู น้องเกณฑ์แล้วก็น้องบาสแต่ละคนทำอะไรกันอยู่
กำลังดูหนังสืออยู่ค่ะ
ดูหนังสือเหรอ ปกติที่เนี่ยห้องสมุดที่นี่เปิดปิดกี่โมง
คือก็จะได้เข้ามาเรื่อยๆค่ะ ใครจะอ่านตอนไหนก็เข้ามาได้เลย
ถ้าห้องสมุดปิดก็ไปขอกุญแจจากพนักงานได้
อ๋อ ขอกุญแจได้ใช่ไหมคะ แล้วปกติคนเยอะไหมคะ หรือว่า
ไม่เยอะมากค่ะ
นี่มีหนังสือหมวดอะไรบ้างคะ
หมวดอันนี้เป็นหมวดเศรษฐศาสตร์ค่ะ
เศรษฐศาสตร์
เบ็ดเตล็ด
เศรษฐศาสตร์หนังสือเยอะสุดเลยนะคะ แล้วก็เบ็ดเตล็ดด้วย มาดูฝั่งนี้กันบ้างดีกว่า อ๋อมีการแยกหมวดหมู่ไว้ด้วยใช่ไหมคะ ด้วยสีของ
ใช่ค่ะจะเป็นแถบ
แถบหนังสือ มีเบ็ดเตล็ดไปแล้ว เศรษฐศาสตร์ไปแล้ว ทางฝั่งนี้อะคะ
ก็เป็นหนังสือธรรมะแล้วก็สารคดีอะค่ะ
สารคดีอะค่ะ แล้วทางด้านข้างหลังอะคะ
อันนี้หมวดเยาวชนก็นิทานเด็กๆด้วย
อันนี้หมวดเยาวชนก็เป็นนิทาน
นิทานด้วยเหรออุ๊ย
ค่ะ
วัยพี่อิงพอดีเลย ต้องยืมไปหน่อยละ ปกติเราถ้าเราจะยืมหนังสือต้องทำยังไงบ้างคะ หรือว่า
ก็เขาให้มานั่งอ่านในนี้ค่ะ
อ๋อ ห้ามเอากลับไปที่บ้าน ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วนั่งอ่านกันในนี้เลยปะคะ หรือว่ามี
ค่ะ แล้วก็มันจะมีอีกห้องหนึ่งด้วย
มีห้องอีกห้องหนึ่งค่ะ
อ๋อ ไปอ่านอีกห้องนึงงั้นเดี๋ยวเรา
ค่ะ
หาหนังสือกันไปคนละเล่มแล้วไปนั่งอ่านฝั่งนู้นเราไปนั่งคุยกันดีไหม
ก็ดีค่ะ
เลือกคนละเล่มไปดีกว่า ห้องอ่านหนังสือทางไหนเอ่ย
ทางเนี้ยค่ะ
ห้องนี้เหรอคะ
ค่ะ
เข้าไปเลย แต่ละคนพาพี่อิงชมห้องสมุดของ ที่หมู่บ้านไปแล้ว อยากจะรู้จังเลยว่าแต่ละคนเนี่ยเคยมี ห้องสมุดที่อยู่ในความฝันไหมฝันว่าอยากจะให้เป็นยังไงไหม
มีลวดลายในห้องสมุดหน่อยจะได้แบบไม่เงียบแบบคนจะได้เข้ามาห้องสมุดนี้แปลกตาเนาะเข้ามาดู แบบแปลกกว่าห้องสมุดอื่นเขาอะ
ให้มีแต่วรรณกรรมอะไรอย่างงี้ค่ะแล้วก็ห้องแบบสบายๆไม่ต้องอะไรมาก
รู้ถึงห้องสมุดในฝันของเด็กๆกันไปแล้ว ตอนนี้มาลุ้นกันว่าห้องสมุดประจำหมู่บ้านเมื่อปรับปรุงแล้วจะสวยงามขนาดไหน <laughs>
มาถึงที่บ้านของน้องลูกหมูกันแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะน้องๆทั้ง3คนเนี่ยก็เริ่มแล้วค่ะที่จะลงมือปฏิบัติภารกิจนะคะ ตามหน้าที่ที่ได้แบ่งกันไว้นั่นเองค่ะ และดูท่าทางเนี่ยจะไปได้สวยด้วยค่ะ
เราจะแทนตัวเรายังไง
ไปเอาใบนั้นมาเถอะ
ชาว Love Book ดีกว่า อ่ะเอาเลย พวกเราชาว Love Book สนับสนุน ให้เด็กแล้วก็ผู้ใหญ่รักการอ่าน
สิ่งที่น้องเกณฑ์และน้องลูกหมูกำลังตั้งใจทำอยู่นี้ก็คือ
หากมีความประสงค์ที่ด้วย
ใบปลิวกระจายข่าวโครงการพัฒนาห้องสมุดนั่นเอง
ให้ผู้อื่น
แล้วในใบปลิวนี้จะบอกอะไรบ้างล่ะครับน้องเกณฑ์
ได้ อะไรดี ให้เขาบริจาคหนังสือให้เราภายในวันไหนแล้วก็ เพราะอะไรเราถึงจะปรับปรุงห้องสมุด
ออกแบบในคอมเสร็จแล้วก็ไปถ่ายเอกสารค่ะ
แล้วน้องบาสทำอะไรอยู่ล่ะครับ
ที่บอกให้วาดดาววาดดวงอาทิตย์แล้วก็ตกแต่งเอาก็วาดอันนี้เพื่อที่จะไปแปะที่ห้องสมุดครับ
ในที่สุดน้องๆก็ได้ต้นฉบับใบปลิวพร้อมนำไปถ่ายเอกสารแล้วครับ
แหมโปเช่เลย
เฮ้ยยังเด๋ออ่ะ อุ๊ยพี่เห็นแล้วลูกหมู
เป็นไงมั่งอะเน่าอะ
ไม่สวยเลย
จริงอะ
เปล่าล้อเล่นโอเคไหมอ่ะ
โอเคแล้วใช่เลย
ฮะ ใช้ได้
เป็นใบปลิวที่สวยมาก คนถ่ายไม่อยู่อ่ะ ไม่มีคนอยู่อ่ะ มีเบอร์ไหม
คนรับสมัค
ก็รับสมัคร
รหมอนวด
อ้าวแล้วใครอ่ะ
น้องๆตัดสินใจเข้าไปถามคุณพี่ร้านข้างๆครับ
โอ้ร้านอื่น
ก็ไม่ค่อยรู้แล้วอ่ะ
เออร้านอื่นพี่ก็รู้แต่ร้านเนี้ยพอพามา ข้างหน้า แถวๆร้านเครื่องเขียนนี้ปะ
เออ
ไม่รู้
เดินเดินไกลอ่ะงานเนี้ย
ไม่แน่ โอ้ยเดินไกล
ระหว่างที่ปรึกษากันอยู่นั้นเอง
ไป เดี๋ยวดิ
ไปเอกสารครับ
ไงคะ
ไปเอกสารครับ
ให้ก็สารค่ะ
380 ใบ
380 ใบค่ะ อันนี้คือ380ใบคือทั้งหมู่บ้าน
ถ่ายใบปลิวอะ
ทั้งหมู่บ้าน
ยังไม่รวมบ้านร้างนะคะ เยอะมาก
ประมาณ200นี่ครบแล้ว
หมด
อุ้ย
ครบแล้วครบแล้ว
80พอดี
เย้ ตึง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 ้
เย ไปหาอะไรกินกันหิวแล้ว
อันนี้ก็จะกินอย่างเดียว
แต่ใส่ในนี้ด้วยพี่ขี้เกียจแล้ว
รับแจกไปปลิว มันเดินไอ้บัตร
คราวนี้ก็ได้เวลาบุรุษไปรษณีย์จำเป็นทำหน้าที่แล้วครับ แต่ดูเหมือนจะยังตกลงกันไม่ได้นะครับเนี่ย
เดี๋ยวเราจะเริ่มแจกตั้งแต่หน้าหมู่บ้านก่อนเปล่า
เออ
หรือว่าจะแจกย้อนขึ้นไปเลย
หน้าหมู่บ้าน
โอเคไป ไปบาส
จะเดินหรือจะปั่น
ไปเดิน
บาสบาสฉันเพิ่งจะบอกให้นะว่าบาสต้องจอดแล้วบาสก็หยุดทีละบ้านทีละบ้านทีละบ้าน
อ่ะเนี่ยแบ่ง
ไม่เห็นเป็นไร
5 เมตรก็หยุด5 เมตรก็หยุดแล้วอ่ะ
อ่ะแบ่งเราไปด้วยกันให้เกณฑ์ซอยหนึ่งแล้วก็แจกคนละ
เฮ้ยของบาสเยอะกว่านี้
แล้วบ้าน เริ่มจากข้างหน้าใช่ป่ะอุ้ยพอแล้วบ้าน
บาส
ขี้เกียจ
แล้วบาสจะแจกซองไหนซองไหนบ้างเราจะรู้ไหมเนี่ย
พอแล้วพอแล้ว
เฮ้ยส่วน
เริ่มจากข้างหน้ามันจะเริ่มจากฝั่งนี้ไปกันเริ่มจากฝั่งนู้นเอาปะล่ะ
นะ
เริ่มคนละฝั่ง
บาสฝั่งนี้คนเดียวหมดแน่ใจ เหลือซอยสุดท้ายให้พี่ฝั่งนี้บาสไม่ไหวหรอก แล้ว เราจะเดินทางไปหน้าหมู่บ้านโดยซ้อนไป
อ้าว
ไปลูกหมู
เนาะ
แล้วตอนแจกบาส
มาหมูปั่นสองคนซ้อน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
หลังจากที่น้องๆนะคะ แบ่งหน้าที่แบ่งโซนในการแจกใบปลิว ตอนนี้เนี่ยเริ่มแจกกันแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าจะเจอกับอะไรบ้างนะคะ ต้องไปดูค่ะ
น้องเกณฑ์กับน้องลูกหมูรับผิดชอบบ้านฝั่งซ้าย ทั้งสองคนก็ช่วยกันเต็มที่เลยครับ
บอกไงดีช่วยหน่อยสิ
บอกยังไงก็ได้พูดภาษาไทยเป็นหรือเปล่า
คือที่บ้านมีหนังสือไหมคะ
หนังสืออะไร
หนังสืออะไรก็ได้ค่ะ
มีเยอะแยะ
ถ้าสะดวกอะค่ะก็ช่วยบริจาคมาให้พวกเราด้วย
ก็
บริจาคหนังสือ
บริจาคให้เหรอเวลานี้
ค่ะไว้ที่สโมสรค่ะไม่ใช่ตอนนี้ค่ะ
อืมก็ได้ได้ฮะ
ได้ ไว้ที่สโมสรนะคะ
เอาไว้สโมสร
สวัสดีค่ะ
บริจาคหนังสือห้องสมุดอะ จะปรับปรุงห้องสมุดใหม่อะค่ะ
น้องบาสมีเทคนิคพิเศษในการแจกใบปลิวด้วยนะครับ
มียืดๆออกมามั่ง คนเขาจะได้สังเกต
ในขณะที่น้องเกณฑ์กับน้องลูกหมูเดินแจกใบปลิวอยู่นั้นก็ได้กำลังใจระหว่างทางด้วยครับ
ไม่เป็นไรค่ะพอดีมาติด
รับมอบสองคนเลยสองคนเลย
ถ้าได้รับความสนับสนุนจากลูกบ้านเยอะก็หนังสือก็จะดียิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ช่วยกัน
ส่วนน้องบาสก็เดินหน้าเต็มที่ครับ
อันนี้เราจะช่วยกันปรับปรุงห้องสมุดของหมู่บ้านเราครับ
ดีนะเด็กเขาคิดเองได้เหรอเพราะว่าเด็กส่วนใหญ่อะเด็กไทยก็ยังไม่ค่อยอ่านหนังสือกันเลย แค่หนังสือเรียนยังขี้เกียจอ่านเลย เออถ้าเขารู้จักขวนขวายแล้วแบบว่า อยากอ่านหนังสืออะเป็นสิ่งที่ดีอะเป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่อะควรสนับสนุน รีบทำให้เขาเลยนะถ้าเขาบอกเองแปลว่าเขาอะมีจิตสำนึกเองคิดขึ้นมาเองได้อย่างเงี้ยดี
อะไรนะ donation a book <laughs> your book
ด้านน้องเกณฑ์กับน้องลูกหมูตอนนี้รู้สึกว่าจะเจอโจทย์ยากเข้าให้แล้วล่ะครับ
Tomorrow or today today or tomorrow Please donation your books สวัสดีค่ะ
บ้านนี้เป็นชาวต่างชาตินี่เองไหนๆก็มาถึงหน้าบ้านแล้วลุยเลยครับ
เอาสิ Please donation your books
จากหนังสือ
Donation your books at ไม่เข้าใจ ต้องพูดว่าไง
แสดงให้ดูเลย
<laughs> บริจาคหนังสือ บอกว่าไงอะ ช่วยหน่อยค่ะ ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส
ปารีส
ปารีส
พูดภาษาไทยได้ไหม
นิดหน่อย
นิดหน่อย
นิดหน่อย รู้จักคำว่า
บริจาครู้จักบริจาคไหมลูกบริจาค
Tony
ให้ gift
Tony Jaa, sure.
gift
คือ
ให้
ให้
your books at
ขับเขา
Clubhouse today or tomorrow
Which one books?
which one books
พรุ่งนี้เลย
Cartoon?
การ์ตูนแล้วก็พวก
Magazine?
อะไรก็ได้อะไรก็ได้
ใช่อะไรก็ได้ อะไรก็ได้
และแล้วน้องเกณฑ์ก็สามารถสื่อสารได้สำเร็จ
เสร็จแล้ว finish today or tomorrow
<laughs> จากนั้นน้องบาสก็ตามมาสมทบพอดีครับ
ให้หลายบ้าน ตอนที่มีคนเขาอยู่เขาพูดอย่างนั้นตลอดเขาบอกโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปให้ที่สโมสร ฝรั่งยังส่งให้เลยอ่ะให้เขาบอก thank you มันก็แค่นี้แล้วมันก็เดินเข้าบ้านไปเลย
โอ้ยอย่างเจ๋งอ่ะ
แล้วจะรู้เรื่องเหรอ
ผมไม่รู้อ่ะ
แล้วไม่มีคนอื่นแล้วเหรอ ของพวกเราโห
คือเขา
ความหวังเพียบ
เป็นคนบริจาคอยู่แล้วเขาก็เลยสบายมากเดี๋ยวเอาไปบริจาคให้
200 ขึ้น
200 กว่าเล่ม ทำไมถึงมั่นใจ
มั่นใจอะค่ะ
เพราะว่าส่งไปแล้วค่ะเพราะว่าเขาเห็นแล้ว
มั่นใจ อะ <laughs>
แล้วบาร์ได้
ก็200ถึงแน่ๆ
รวบรวม
ทำความสะอาดจัดหนังสือใหม่
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ทำความสะอาดจัดหนังสือ
ตกแต่งห้องสมุด
ตกแต่งห้องสมุดด้วย
วันนี้เป็นวันที่น้องๆนะคะ นัดการรวบรวมหนังสือที่ได้รับมาจากการบริจาคค่ะ เห็นว่าจะทำความสะอาดแล้วก็จัดหนังสือเข้าห้องสมุดด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นเลย อิงว่าเราไปดูกันดีกว่าว่าน้องๆเนี่ยได้หนังสืออะไรมาบ้างค่ะ
เยอะอะ
ใจ
พอใจค่ะ
ผ่านเกณฑ์
เราแจกใบปลิวก็ 300 300เท่าไหร่380ประมาณเนี้ย
มาก
นี่ก็ได้200กว่าก็
สุดยอดแล้ว
นั่งนับกันดีกว่าเอาให้รู้แบบละเอียดกัน
ไม่เอา
เอา
หมื่นค่อยนับตอนจัด
ทำความสะอาดก่อนได้ไหมอะ
ทำความสะอาดห้อง
แล้วก็ค่อยแยกหมวดหนังสือ ใหม่
เสร็จแล้วก็จัด
งั้นก็เริ่มลงมือกันเลยครับ งานนี้มีสลบครับ <laughs> ภารกิจยังไม่เสร็จสิ้น สู้ๆนะครับน้องลูกหมู
ดูดิ เนี่ยเหนื่อยกว่าเล่นบาสอีกอะ
อะไรอะอะไรอะอะไร
ไม่หนัง
แล้วนี้เกี่ยวกับอะไรอะพวก
พุทธ
มันไม่ใช่ธรรมะนะ
มันไม่ใช่ธรรมะ
เกี่ยวกับพระ
ดูพระ
แยกเป็นหมวดหมวด อย่างนี้ก็หมวดพวก เครื่องยนต์พวกรถพวกบ้าน อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นบ้านในสวน บ้านและสวน อันนี้ก็เป็นพวกตกแต่ง อันพวก magazine ก็มีพวกประดิษฐ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ไงบนฉวาก
จะแยกไว้ แล้วก็มีพวกเป็นท่องเที่ยวด้วย
หนังสือกองโตขนาดนี้ แถมยังมีคนเอามาให้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ประกอบกับความเหน็ดเหนื่อยจากการทำความสะอาดห้องสมุดทำเอาน้องๆชักหวั่นไหวซะแล้ว
อ๋อ นิตยสารแพรวพี่รู้จัก
กล้อง เหนื่อย จะตายแล้วไม่ไหวป่ะดูดิหนังสือมาเรื่อยๆแล้วเราก็ต้องแยกประเภทหนังสืออีกอ่ะ
แต่ดูเหมือนสวรรค์ก็ยังไม่ทิ้งคนดีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วพักหนึ่งเพราะช้อนนี่มันช้อนมันเล็กไง
เบิ้ลสองได้ใช่ไหมอ่ะ
โอริโอกับกาแฟจบ นี่คือเวลาพักนะฝีมือคุณน้าที่เขามาบริจาคหนังสือ อร่อย ใจดีอ่ะ
ป่าเพราะเราเป็นเด็กดีอ่ะไม่ใช่
เขาทำเองด้วยนะ
ทำดีได้ดีไง
รู้จักแจกใบนั่นน่ะ ก็ดีก็เพราะวันก่อนก็ขึ้นไปห้องสมุดมา เห็นหนังสือเขาแล้วก็เออก็ดีปิดเทอมเด็กจะได้มีกิจกรรม
แล้วพี่เอาหนังสืออะไรมาให้เขาบ้าง
สารคดี หนังสือธรรมะ <laughs> แล้วก็อะไรเกี่ยวกับความรู้ผู้ใหญ่ก็มีเนาะคู่มือทรัพย์สินทางปัญญาอะไรพวกเนี้ย ดีสิคะน่าสนับสนุนแล้วคิดเองได้ก็ดี ก็น้องก็ทำอันนี้ก็ดีละแล้วก็เขาก็ได้แบบมันก็ขยับขยายไปแหละ มีระบบสมาชิกมีอะไรสมมุตินะเนาะ ดีดีมากอะค่ะ
มันอาจจะมั่วค่ะ
หลังจากได้ไอศครีมชุบชีวิต ตอนนี้น้องๆก็กลับมาเต็มร้อยอีกครั้งแล้วครับ
9 28 24 52
ตอนนี้นะคะหนังสือทั้งหมดเนี่ยมี592เล่ม ต่อไปก็ทำอะไรต่อพี่เกณฑ์
ต่อไปเนี่ยเราจะยกหนังสือที่เราแยกเป็นหมวดๆไปแล้วเนี่ยขึ้นไปข้างบนแล้วเราก็ไปจัดกัน
อืม
โอ๊ย
หมวดหนึ่งเราวางฝั่งนี้ใช่ป่ะแล้วอันหนึ่งเราก็คั่น
ช่วยกันจัดหนังสือจนเข้าที่เข้าทางแล้ว น้องๆก็ขอเพิ่มเติมอะไรนิดหน่อยด้วยครับ
กำลังระบายสี ของที่จะต้องใช้ตกแต่งห้องสมุดอยู่ มีกระต่ายด้วย ก็มีอันที่ต้องระบายสีอีกเยอะเลย พวกนี้ คืออันที่ยังไม่ได้ระบายสี
เลียนแบบมาจากที่บ้าน
อันนี้ต้องเอาไปติดที่ ห้องสมุด มันคือป้าย เหมือนป้ายบอกทาง เผื่อคนอ่านเผื่อคนที่มาอ่านเขาหลงไง ต้องบอกด้วยว่าห้องอ่านหนังสืออยู่ที่ไหน เอาหัวบาสอะถอยหลังไปอีกอะอย่าให้มันเท่ากันดิ คนเขาจะได้ไม่หลงทางไงมีป้ายบอกทางด้วย
ห้ามเกิน2 เซนพี่ ห้ามเกิน2 เซน แชะ
อันนี้
ในที่สุด น้องเกณฑ์ น้องลูกหมู และน้องบาส ก็เนรมิตห้องสมุดใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เสร็จแล้ว
นี่ฝั่งนี้ค่ะหนังสือใหม่ ฝั่งที่
นี่ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยเนี่ยข้างล่างเลย
นี่ตรงนี้ คืออันที่ไม่มีแถบจะเป็นหนังสือใหม่
ใช่
อันนี้ก็พวก รักลูก แนวประมาณนั้นอันนี้ก็สารคดี อันนี้ก็พวกรถเครื่องบินอะไรประมาณนี้อันนี้พวกอาหารทำอาหาร
นี่รถเลยชอบ เครื่องยนต์เครื่องยนต์
นี่ก็พวกตกแต่งบ้านอันนี้
จัดบ้านจัดสวน
ใช่อันนี้หนังสือเพลง แต่เก่าหน่อยไม่เป็นไร แล้วก็อันนี้แบบพวกประดิษฐ์แต่ว่าประดิษฐ์นี่มีแค่เล่มเดียว เหนื่อยแล้วก็ดีใจด้วยเพราะว่าได้หนังสือเยอะเกินคาดอ่ะ ในหมู่บ้านเนี้ยคือเราแจกใบปลิวก็300 300ประมาณ380หลังประมาณ แต่กลับได้หนังสือแบบเยอะมาก500เท่าไหร่นะ 592เยอะมากแล้วก็เลยโอเคดีใจเหมือนกัน
92
ก็ถือว่าสำเร็จอะงานนี้
เหนื่อยแต่สนุก ภูมิใจด้วยได้หนังสือเยอะ ก็สนุกดีได้แจกก็ สนุกดีเหนื่อยมีอุปสรรคด้วย เจอหมา
ก็ได้ความภูมิใจ กลับไปฝากย่าที่บ้าน ย่าก็ภูมิใจด้วยได้ทำความดี
คือแบบ เราได้ช่วย หมู่บ้านเราเงี้ยก็ถือว่าเป็นประสบการณ์แล้วคือก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งที่เราเคยทำไว้แล้วมันก็ดีด้วยอะค่ะ มีคนสนับสนุน เราก็อยากทำด้วย
ขอชมเชยหลานด้วยที่ตั้งใจเขามีความตั้งใจที่ จะทำในงานเนี้ยนะเขาก็ ภูมิใจมากอ่ะที่เขา ตั้งใจแล้วก็ทำได้สำเร็จ
และนี่ก็คือห้องสมุดสุดที่รักของน้องลูกหมู น้องเกณฑ์และน้องบาสค่ะ แล้วห้องสมุดในใจของน้องๆเป็นแบบไหนคะ น้องๆคะ เราสามารถสร้างห้องสมุดส่วนตัวได้นะคะ อาจจะเป็นชั้นหนังสือ หรือว่าอาจจะเป็นมุมหนึ่งในบ้านค่ะ ที่เราสามารถนั่งอ่านนอนอ่านหนังสือได้อย่างสบายๆค่ะ และทุกๆ ครั้งที่เราเปิดอ่านหนังสือนะคะ ก็เหมือนเราได้เปิดโลกใบใหม่ค่ะ ที่มีอะไรมากมายให้เราได้เรียนรู้ พบกับรายการดอกไม้ใต้หมอน รายการที่จะพาน้องๆ ไปทำความดีในทุกรูปแบบ พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ
ในที่สุดน้องเกณฑ์น้องลูกหมูและน้องบาสก็ช่วยกันปรับปรุงห้องสมุดของหมู่บ้านได้สำเร็จอย่างสวยงามครับน้องๆช่วยกันออกแบบใบปลิวไปเดินแจกเพื่อขอรับบริจาคหนังสือจากเพื่อนบ้านทำให้ได้ประสบการณ์แปลกใหม่และน่าประทับใจช่วยกันทำความสะอาดและตกแต่งห้องสมุดแยกหมวดหมู่และจัดหนังสือเข้าที่จนตอนนี้ห้องสมุดสุดที่รักของน้องๆสะอาดสวยงามแถมยังมีหนังสือมากและหลากหลายขึ้นด้วยน่าภูมิใจจริงๆเลยครับ